มิลฮ ah uh. ิรเระห์มานิรรฮีอัสสลามุอะลัยกุมระห์มะตุลลอฮิวะบาระกาตุยินดีทุกท่านนะครับเข้าสู่คลิปวิดีโอสาธิตการใช้งานโปรแกรมไลร์รมในอุปกรณ์ไวท์บาลานซ์นะครับสำหรับอุปกรณ์ไวท์บาลานซ์คือใช้ปรับค่าสมดุลสีขาวในรูปภาพจากรูปภาพที่มีสีเหลืองเนี่ยให้เกิดความสมดุลมากขึ้นเดี๋ยวเราไปชมภาพตัวอย่างเลยครับ นนี่นะครับเป็นรูปภาพที่ถูกจ่ายขึ้นเมื่ออาทิตย์ที่แล้วก้า oh, you know, จะสังเกตเห็นจากรูปภาพว่ามีความเป็นสีเหลืองมากเกินไปดู oh, าภาพอาจจะดูไม่เหมาะสมนะครับข oh, you know ั้นแรกอุปกรณ์ที่เราจะต้องใช้ก็คือ w i t e Balance s e l e c t o r นะครับตัวนี้จะเหมือนกับว่าเป็นที่หยอดยานะครับวิธีการของมันก็คือให้เราสังเกตที่รูปภาพครับว่าในรูปภาพเนี่ย มีส่วนของรูปภาพตรงไหนที่เป็นสีเทาหลังจากนั้นเราก็นำอุปกรณ์ของไวรานランนตัวนี้นะครับไปทาบริเวณนั้นให้ได้ค่าที่เหมาะสมนะครับอูมาณสัก40กว่า45ตงดีครผมว่านะครับ,ออนนนะรบโอเคเดี๋ยวเรากด นะครับหลังเราจะกดเรากดเรียบร้อยแล้วเนี่ยสีเหลืองก็ลดลงครับจะว่างความสดใสก็ลดลงตามไปด้วยจะมองเห็นเป็นภาพสีขาวมากเกินไปให้เราไปปรับที่ไฮไลท์ครับไฮไลท์นี่นาจะลงมาต่ำนิดนึงประมาณกลบปหนึ่งรอมานิดนึงนะฮะต่อไปแล้วก็ดูที่ชาร์โด์ครับ อันนี้ก็ลดให้ต่ำเหมือนกันพอกันนะ,ะดูที่เอ็ก s u โพเอร์อันนี้มันโอเคที่สำคัญคือเพิ่มความคมชัดให้แก่ลูกภาพนะารับมคืน,นี่นะครับ จะสังเกตเห็นวาน่าภาพน่าจะมีความตนวสายมากขึ้นเดี๋ยวเราดูที่ Before และ After แหละนะครับภาพ Before เนี่ยจะดูเป็นสีเหลืองเยอะสีเหลืองเยอะมากเกินนะครับแต่ว่าภาพทางด้านขวาซึ่เป็น After เนี่ยก็จะดูเหมาะสมแล้วก็เป็นไปนได้มากกว่านะครับ ก็ขอจบการนำเสนออุปรกรณ์ไว้าลานซ์จากโปรแกรมลนะรูปเพียงเท่านี้นะครับหวังว่าคลิปวิดีโอนี้จะสร้างคุณประโยชน์ให้แก่บุคชมไม่มา,ากก็น้อยนะครับ Cause you only need the light when It's burning low. Only miss the sun when it starts to snow. Only know you love her when you let her go. Only know you've been high when you're feeling low. Only hate the road when you're missing home. Only know you love her when you let her go.